สวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ ผมชื่อ Samana Ariya Brahma ผมเป็นพระสงฆ์นิกายเถรวาท ผมมาจากอินเดีย ผมพูดภาษาไทย ได้เล็กน้อย นิดหน่อยนะครับ ผมอาศัยอยู่ใน ประเทศไทยเป็นเวลา หลายปี ครับ ผมมีผมมี ของขวัญ สำหรับคนไทย มันคือ วงโลก การคิดอีกจักจัก มาจาก จักรจัก ปฏิจจสมุปบาท ผมวาด ภาพที่ เรียบง่าย เรียบรีบเรียบง่าย ขั้นแรก ของ พุทธะ คือสิ่งนี้ ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดอยู่ ด้านล่าง ที่นี่นะครับ พระพุทธรูป อวยพร คนไทย ขอให้คนไทยมีความสุข นะครับ สวัสดีครับ